อ่าก็คราวนี้เราก็จะมาเล่นเกมจิตรกรพิกเซลนะคะ เออเกมจิตรกรพิกเซลเราก็ไม่ได้เล่นมานานมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปเล่นด่านของว่าอะไรคะเจ้าคะ ถ้าใครอยากเล่นกับเราเราจะ เออ เออบอกชื่อห้องให้นะคะสำหรับคนถ้าถ้าใครอยากให้เราเข้าไปเล่นก็พิมพ์ว่า เออ พี ไอ เอ็ม นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป แต่ตอนนี้เชื่อมต่อนี่เน็ตไม่ดีเลย แป๊บหนึ่งนะคะ อ่านี่นะคะ เราก็จะกด แปลว่าวันละคะดาวเริ่มต้นนะคะ อืม ถ้าเราจะเข้าไปเล่นในอันไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ มีเราอยู่หนึ่งคน เราข้าวโพดถุงมือ เราจะข้าวโพดนะคะ ต้องรอคนเข้ามาอีก เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มแล้ว อ่ะ แล้วก็จะไปเริ่มวาดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่วาดเลย นี่คือข้าวโพดของเราค่ะ เราเลือกข้าวโพด วาดแล้วครับ วาดแล้ว จระเข้บ้าเลยวะ แต่ก็ค่ะสีเหลือง เหลือง เหลือง ต้องผสมสี หนังผีเสื้อ ไม่ใช่หนังผีเสื้อ ข้าวโพด รู้จักข้าวโพดเปล่าเพื่อน อืม อือหือ โอ้ใช่แล้วล่ะมะม่วง มันคือมะม่วงค่ะทุกคน มันคือมะม่วง มะม่วง ข้าวโพดแต่รู้จักไหมสีเหลืองๆอะเนี่ย เราอยากใบ้ให้เขามากเลย เขาพูดได้นะ นี่ ดูข้าวโพดสิ โอ้โห นี่มันข้าวโพดเหรอเนี่ย อืม ข้าวโพดจริงๆเนี่ย ไปละ ข้าวโพดฉัน ทำไมมันได้อย่างงี้ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้จบ <laughs> เขาว่าไม่รู้จบ เนี่ยคนอุตส่าห์วาดเหมือนแล้วนะเนี่ย ข้าวโพดเนี่ย โอ้มีคนเล่นอยู่สามคน ขอบคุณค่ะ คุณต้องมีผู้เล่นให้ครบสี่คนนู้ถ้าใครอยากเล่นแล้วเข้ามาเลยตอนนี้อ่ะ ตอนนี้ต้องการคนอย่างมาก โอเค ตอนนี้มีคนเข้ามาค่ะ เฮ้ยเหรอ ทะเล ทะเล ทะเลคือ <laughs> เราตอบว่าทะเล ไม่ใช่ทะเลอะทุกคน มันคืออะไรวะ เอ สีขาวขาว ปลาโลมา เขียนว่าโลมาทำไมโลมา อ๋อ เกล็ดหิมะ เกล็ดหิมะ อ่ะอ่ะอ่ะว่าสวัสดีนะเพื่อน ขอบคุณจ้าว่าสวัสดี อันนี้เขียนสเลสเลสเล โอ้ ต้นเมเปิ้ลโกโก้ หมูป่า เอาหมูป่าดีกว่าว่ายากๆค่ะมันถึงจะดี อืม เข้ามากันเยอะๆเลย หมูป่าของเราจะหน้าตาเป็นไงมารับชมกันดีกว่า หมูป่าก็จะมีเขี้ยวด้วยค่ะ เขี้ยวออกมา หืม โอ้หกคนแล้ว หัวใจแต่ละคนนี่โอ้โห เรานี่ยังน้อยเลย โอเค ครั้งนี้เรามากับคำว่าโชคอะค่ะ โชคของเรา เราจะได้วาดตลอดไหมก็ไม่รู้ค่ะ อืม นี่เขี้ยวของหมูป่าอย่าไปมองไปเลย นี่คือจมูกของมัน น่ารักเปล่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอามาค่ะ อ่าทุกคนใจเย็นๆ นี่คือรูจมูก และนี่ก็คือหัวขึ้นออกมา นี่ก็คือตัว นี่ก็คือตัวอีก โอ้หมู ลาพันเซล ไม่ใช่ละ ดูหมูดิ โอ้โห ผอมมากเลย หมูบ้าเลยผอม แกะ แบะ มันน่าจะมีโจทย์แกะฮะ ใจแบบว่าจบเร็วๆ เราขี้เกียจมาวาดแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบวาดแล้ว ใช่ละ มันคือแกะ แกะบ้านจมูกนี้ มีเขี้ยวด้วยเติมเขี้ยวให้ เติมเขี้ยว รอ เอ้ย มันวาดให้มันเหมือนหมูป่าวะ เออ นี่นะ นี่นะ สัตว์ประหลาดแกะ ไม่ใช่ นี่ เริ่มทาสีแล้ว เดี๋ยวเขาก็เริ่มดูออกเองค่ะ แล้วก็ใบไม่ได้ละ โอ้โห สีน้ำตาล สีน้ำตาลสีขี้อ่ะ น้ำตาลจริง น้ำตาลมากเลยทุกคน สีชมพูคือจมูกมัน ไม่มีหูอ่ะ หมูป่าบ้าเลยไม่มีหู อ่ะเราเติมหูให้เขาก่อนนะ เติมหูให้ เอาดูออกกันยังหมูป่าเนี่ย เราไม่น่าเอาโจทย์หมูป่าเลย เอาโจทย์ง่ายๆค่ะ เอาเติมเขี้ยวให้มันอีก อ่าดูออกไหมแถวนี้ หมูป่ารู้จักหมูป่าเปล่าเพื่อน วันนี้มันจะจบไหมทุกคน มันคงยังไม่จบ โอ้มันคือม้าใช่แล้วล่ะเพื่อน ใช่แล้วช้างโอ้ช้างมีงวงตรงไหนวะ ดูดิไม่มีงวงเลยทุกคน นี่ช้างอะไรโอ้ช้างไม่มีงวง เพิ่งรู้ด้วย แต่ช้างบางตัวมันก็ไม่มีงวงค่ะ อย่างเช่นช้างที่มันเพิ่งเกิดมา หมูเออใช่ใช่หมูหมูหมู หมูป่ามันอยู่ในป่าอ่ะเดี๋ยวเราเติมสีเขียวให้ทุกคน เดี๋ยวเติมสีเขียวให้เขาละเออมันอยู่ในป่ามันอยู่ในป่า ไม่ใช่หมาป่าเรานึกว่าเขาตอบว่าหมูป่านะ หมาป่ารู้จักเอ้ยหมูป่ารู้จักเปล่าเพื่อน นี่นี่ถ้ามันยังตอบไม่ได้นี่ก็ แย่มาก นี่คือหมูป่านี่คือหมูป่า เพื่อนนี่คือหมูป่านี่คือหมูป่า น้ำตาลคุณโค้ดมากินคนใช่แล้วมากินคน มันคือไม้กินคนทุกคน อย่าคิดมาก ทุกคนอย่าคิดมาก ตอนนี้เสร็จโอ้ยเมื่อไหร่เขาจะตอบได้เนี่ย นี่เราว่าเป็นชั่วโมงอะมันยังไม่ถึงชั่วโมงเลย โอเค วันนี้เขาจะตอบได้ไหมเนี่ย เราว่าน่าจะรออีกปีหนึ่งเฮ้ยรออีกปีหนึ่งเขาถึงจะตอบได้ โอเค อ้าวดูออกเปล่า คนเล่นอยู่สามคนหืมตอบก็ไม่ได้ออกไปหมดแล้ว เออมันคือหมาป่าเอ้ยหมูป่า เออใครดูออกบ้าง นี่คือหมูป่านี่คือหมูป่า หมูป่าหมูป่า อ้าวคนหายโห คนเออ ไม่มีใครคาดเดาได้หมูป่าเอาเป็นว่าสักทีแล้วเราหน่อยให้ยืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ได้ค่ะสวัสดีเราไปกับค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจากนี้ได้ค่ะ